สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงผาฮี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปร้านอาหารค่ะแซเพียโฮมผาฮี้วันเล่ Yes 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 Hello I make video ตอนนี้เราก็จะมาดูความสวยงาม น่าจะเลือกสรรได้ โอ้ have more power ผาฮี้วันเล่นะคะ อ๋อ ซื้อแล้วก็มาแขวนกะ Handmade chicken
เลือกอาหารก็คือมาสั่งตรงนี้นะครับ
อ๋อ เจ้า
ที่นั่งเลยครับ
โอเค
เอาเมนูไปก็ได้
Uh, this is
อือฮึ
this is view I
We uh, choose
มุมนั่งก็จะมีมุมข้างบน
ข้างบนตัวกะ
ครับ
อ๋อ We sit down and we can go up.
Okay.
Okay, we can
Take these.
นะ
Take these.
Yes, and then we choose ข้างบนหรือข้างล่างจะดีกว่า น่าจะข้างบนดีกว่าครับ
เราเป็นผู้ว่าที่เราชอบ
โอเคนะพอ
เที่ยวมุมเขาที่มันก็ที่ตัวว่า
เจ้า แม่นแม่นถูกต้องเลย
<laughs> นั่นแหละหมู่บ้านนั่นน่าจะเป็นหมู่บ้านทางเหนือ ครับเราก็ไปดู
อ่า
This is
อือฮึทุกคนคะเดี๋ยวขอดูก่อน
all landslide.
อ่าใช่สวย
Is that too much rain?
โอ้โหละ
What?
ว่าจะมีสไลด์แล้วเหรอมัน
Too much rain?
อ๋อ Yes, too much rain.
Because, yeah.
โอเค
เดี๋ยวเป็นเรื่อง
อ่ะ มาเดี๋ยวแป๊บขอเลือกเมนูก่อนนะคะ โอ้ I think downstairs downstairs better. Sit down, yes.
Better view?
Sit for sit down. โอเคอืมเมนูบรรยากาศนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง ข้างบนเงียบ มุมนี้สวยกว่า มุมนี้สวยกว่า โอเค เดี๋ยวสั่งรับประทานอาหารก่อนนะคะทุกคน